สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน EP ที่ 3 ของเรื่อง At the Weekend ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถพูดออกเสียงคำศัพท์ ข้อความ และประโยคได้ นักเรียนสามารถพูดเขียนประโยคบอกเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันหยุดสุดสัปดาห์ได้ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนรู้จักกับสำนวนที่พูดถึงกิจกรรมที่ทำในวันหยุดสุดสัปดาห์เพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูด้วย ขอให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ หน้า 14 และจดบันทึกคำศัพท์ลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ Stayed at home. Stayed at home อยู่บ้าน คำว่า stay นะคะ มีการเติม ed ท้ายคำเป็นกริยาช่องที่ 2 ของ stay แปลว่าพักหรืออาศัยนะคะ สำนวน stayed at home หมายถึงอยู่บ้าน Played a board game. Played a board game. คำว่า play นะคะ ในกริยาช่องที่ 2 มีการเติม ed ท้ายคำว่า played ออกเสียง ed ว่า d นะคะ played played A board game ก็คือเกมกระดานนะคะ Played a board game เล่นเกมกระดาน Played football. Played football เล่นฟุตบอล Went for a bike ride. Went for a bike ride. ไปขี่จักรยาน Went out for dinner. Went out for dinner. ออกไปรับประทานอาหารเย็น คำว่า went out แปลว่าออกไปนะคะ Dinner หมายถึงอาหารเย็น Did my homework. Did my homework. ทำการบ้านของฉัน สำนวนที่จะบอกว่าทำการบ้านเราจะใช้ verb to do ตามด้วย homework นะคะ ในที่นี้ did ก็คือกริยาช่องสองของ do. Did my homework ทำการบ้านของฉัน ต่อไปให้นักเรียนศึกษานะคะ ประโยคคำถามและคำตอบ และออกเสียงตามครูดังนี้นะคะ What did you do on Saturday? What did you do on Saturday? คุณทำอะไรในวันเสาร์ ในที่นี้หมายถึงนะคะ วันเสาร์ที่ผ่านมาหรือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ เราจะใช้ did ในประโยคคำถามที่ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีต จากภาพนะคะก็คือ พักอยู่ที่บ้าน เราสามารถพูดได้ว่า I stayed at home. I stayed at home. What did you do on Sunday? คุณทำอะไรในวันอาทิตย์ เราเปลี่ยนจากวันเสาร์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์ จากภาพเราสามารถตอบได้ว่า I played a board game. I played a board game. ฉันเล่นเกมกระดาน What did you do on Saturday? คุณทำอะไรเมื่อวันเสาร์ I played football. ฉันเล่นฟุตบอล What did you do on Sunday? คุณทำอะไรเมื่อวันอาทิตย์ I went for a bike ride. I went for a bike ride. ฉันไปขี่จักรยาน What did you do on Saturday? I went out for dinner. I went out for dinner. คุณทำอะไรเมื่อวันเสาร์ ฉันออกไปทานอาหารมื้อเย็น What did you do on Sunday? คุณทำอะไรเมื่อวันอาทิตย์ I did my homework. I did my homework. ฉันทำการบ้าน